คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันกับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายนะครับ และตอนนี้ครับเราเดินทางมาถึงมวยคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับ
เรียกได้ว่ามวยคู่นี้มี 2 แต้มเป็นเดิมพันนั่นเองนะครับพี่ชัย
ถูกต้องครับ ตอนนี้เนี่ยทางด้านของมุมน้ำเงินจอชัยวัฒน์ตามอยู่1-3 คะแนน แต่พวกเขายังมีโอกาสอยู่ เพราะว่ามี2แต้มไปเดิมพันในมวยคู่นี้นะครับ ถ้าไม่อยากแพ้วันนี้ต้องชนะเพื่อดึงเสมอกลับไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เราเข้าสู่มวยคู่สุดท้ายของเรานะครับ พิกัดน้ำหนัก 64 กิโลกรัม ชิง 2 แต้มสำคัญนะครับ นักชกในมุมน้ำเงิน จากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา เป็นนักมวยอายุ 37 ปี เป็นมวยอาวุธรุนแรง ประเภทไฟเตอร์ ชกได้ดุเดือด ยืนระยะแข็งแกร่ง ผ่านการชกมาอย่างโชคโชนนะครับ 86 fight ชนะ 62 เสมอ 1 แพ้ 23 fight
And the last match tonight representing นครราชสีมา and 37 years of age, and he had professional record of 86 fight and 62 win and 23 losses.
และจากนี้ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากนครราชสีมา โรเบิร์ต จอชัยวัฒน์
Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, and he come from จอชัยวัฒน์จิม โรเบิร์ต จอชัยวัฒน์
และนักสู้ของเขาจากมุมแดงครับ นักมวยจากอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์อายุ 27 ปีแข็งแกร่งอาวุธรุนแรง เป็นมวยชกสนุก ขยันแลกขยันบวก ผ่านการชกมาโชคโชนเช่นกัน 89 fight ชนะ 62 เสมอ 3 แพ้ 24 fight
And his opponent in the red corner representing Buriram and 27 years of age, and he had professional record of 89 fight and 62 win and 24 losses.
และจากนี้ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากบุรีรัมย์ ดาวสยาม สวนอาหารปีกไม้
Muay Thai Battle.
Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner. And he comes from สวนอาหารปีกไม้จี ดาวสยามสวนอาหารปีกไม้
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการคู่นี้ต้องบอกว่าสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะตอนนี้คะแนนของสวนอาหารปีกไม้นั้นนำอยู่3-1สวนอาหารปีกไม้นั้นขอเพียงแค่เสมอนะครับก็จะคว้าโล่ชนะเลิศไปครอง คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างดาวสยามสวนอาหารปีกไม้ครับ64กิโลกรัมกับโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์หรือว่าโรเบิร์ตสิงห์นครหลวงเดิมนะครับ
ต้องบอกว่าทางด้านสวนอาหารปีกไม้ปิดประตูแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอย่างน้อยที่สุดของเขา จะถูกตีเสมอเท่านั้นครับ เอาละครับมารู้จักกับทั้งคู่ครับทางด้านโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์นายมานพเหล่าจันทึกครับจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาวัย37ปีครับ สูง165เซนติเมตร ส่วนทางด้านดาวสยามสวนอาหารปีกไม้ครับ นายเพชรชมพูปัดสาครครับ จากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์วัย27ปี ส่วนสูง171เซนติเมตรครับ นักชกส่วนใหญ่ครับมาจาก บุรีรัมย์ครับสำหรับสวนอาหารปีกไม้ เช่นเดียวกับจอชัยวัฒน์ครับ โคราชหรือว่านครราชสีมาล้วนๆครับ ถือว่าเอานักชกพื้นเพของจังหวัดตัวเองนี่แหละครับ
รูปร่าง เปรียบเทียบกันแล้วนะครับทางฝั่งของดาวสยามนั้นดูได้ลอยกว่านะครับ และสภาพร่างกายก็สดกว่าในขณะที่โรเบิร์ตนั้นได้เก๋ากระดูกประสบการณ์ดีกว่านะครับ โรเบิร์ตสิงห์นครหลวงนี่ตอนต่อยช่วงรุ่งรุ่งนี่ก็ค่าตัวต้องบอกว่าต้องมีเหยียบแสนเลยครับ
นั่นก็คือ เรื่องราวในอดีตครับ ต้องมาลุ้นต้องมาดูกันในวันนี้ครับ แหมดูลีลาการไหว้ครูของดาวสยาม โอ้ศิลปะการไหว้ครูครับ ถือว่าเป็นนักชกที่ไหว้ครูค่อนข้างที่จะสวยงามครับ
กรรมการสนธยาไพรอนันต์ครับทำหน้าที่บนเวที เอาละครับรุ่นพี่กับรุ่นน้องครับ ต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีของค่ายเลยครับ
สทจ๋าครับ ต้องงัด คาถาดีๆครับวันนี้ เพื่อที่จะให้โรเบิร์ตจอชัยวัฒน์ชนะ และทำแต้มกลับมาตีเสมอกับสวนอาหารปีกไม้ให้ได้ครับ
แต่ดาวสยามนั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับดูสภาพร่างกายเนื้อตัวแล้วเปรี้ยจริงๆครับ
นี่คือคู่ชิง2แต้มครับ ประจำสัปดาห์นี้ ระหว่าง สวนอาหารปีกไม้กับจอชัยวัฒน์ครับ
โรเบิร์ตนั้นตอนต่อยสมัยรุ่งๆนั้นประเภทหมัดดีครับ เตะขาต่อยหมัดรุนแรง โอ้มาแล้วครับหมัดซ้ายของโรเบิร์ตโอ้โหเจอแข้งขวาของดาวสยาม
โอ้ยกับปั้นซ้ายครับ หนักครับ หนักแรงโอ้ยเอาอีกแล้วครับ
โอ้โหมีสวนเลยครับดาวสยาม โรเบิร์ตพยายามเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าแล้วครับซ้ายจ่อล่างก่อนนี่ครับสไตล์ของเขาเลยครับโรเบิร์ต
สมกับเป็นคู่ชิง2แต้มครับ
โอ้โห
หวดขวามาสวนคือเร่งมาซ้าย
มาแล้วครับแข้งกับหมัดใครดีใครอยู่แล้วครับโอ้ยมาแล้วครับ แข้งขวากับหมัดซ้าย
โอ้เล็กกว่าครับต้องลงทุนอยู่แล้วครับ จะตัดลำตัว
ดาวสยามพยายามโต้ด้วยแข้งขวา โรเบิร์ตเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้าย ซ้ายบริเวณลำตัวสลับใบหน้าของโรเบิร์ตครับโอ้ยดาวสยามต่อยถูกหลักเลยครับพยายามเตะบริเวณ นาบเข้าไปที่ท่อนแขนของโรเบิร์ตครับ
ตัดกำลังครับดูครับโรเบิร์ตออกซ้ายทิ้งด้วยมาซ้ายอีกแล้วครับ พยายามจะเดินเข้ามาถีบยัดไป ดูครับ ค่อนข้างจะยืนกันใกล้ครับวางแข้งขวาครับดาวสยาม
โอ้โห นี่ครับดาวสยามพยายามเตะขวาบริเวณท่อนแขนนะครับแล้วก็สลับด้วยหมัดขวาเจอหมัดซ้ายของโรเบิร์ต โรเบิร์ตเบียดเข้ามาต่อยลำตัว เอาแล้วครับใบหน้า
โอ้ยลวงลำเอาเลยครับโดนหมัดซ้ายแล้วครับล่างสลับบน
โอ้ยพยายามสวนด้วยเข่า ปักหลักแรกเลยครับแม่แรกอย่างนี้นี่โรเบิร์ตแกชอบครับ
ยืนใกล้ๆแบบนี้ครับโรเบิร์ตค้ำแล้วต่อย เอาเลยครับล้วงลำตัว ดาวสยามพอพยายามจะนี่ครับสวนคืนด้วยเข่ากับศอกครับ
โอ้โหสมศักดิ์ศรีคู่ชิง2แต้มจริงๆครับ
ชกไปยิ้มไปครับโรเบิร์ต
เข่าขวาของดาวสยามโรเบิร์ตพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย
ไม่เตะเลยครับโรเบิร์ต หมัดล้วนๆโอ้ย
โอ้ย พยายามจะกันหมัดของโรเบิร์ตไว้แล้วนะครับแต่แกมาเร็วเหลือเกินครับเอาละครับแข้งขวา มาอีกแล้วครับแข้งขวาเจอหมัดซ้ายสวน
เตะได้เตะไปครับ ดาวสยาม โรเบิร์ตแกนล้อสวนโอ้ยแข้งขวาอีกแล้วครับ
โอ้ย แข้งขวาของดาวสยามนี่ไม่ธรรมดาครับรับมากๆนี่แขนอาจจะล้าได้ครับโอ้ยสวนด้วยศอก
หลวงลำตัว แม่ฮิรันม้วนแผ่นดินก็มาครับ
ดาวสยามเสียบด้วยเข่าขวา
ศอกขวาตามด้วยเข่า
โอ้ย
กระทุ้งมาแม่เขี่ยขาหน้าครับลูกนี้สวย
โรเบิร์ตพยายามจะไล่ต้อนให้จนมุมครับ มาแข้งขวาสูงโอ้ย
สุดยอดครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับศักดิ์ศรีครับของคู่ชิง2แต้ม โอ้ต้องบอกว่า ใช้คำว่าโคตรเดือดครับ ระหว่างโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์ กับทางด้านดาวสยามสวนอาหารปีกไม้ครับ ดูครับภาพช้าล้วงลำตัวจังหวะซ้ายตรงครับ นี่ครับโอ้ยซัดเข้าบริเวณกระโดงคางครับมีล่างสลับบนตลอดครับ
ในขณะที่นี่ครับฮิรันม้วนแผ่นดินโอ้โหเดือดเหลือเกินครับยกแรก
เอาละครับ ยกที่2ครับกำลังจะเริ่มต้นครับมันจริงๆครับ โอ้โห สีหน้าแววตายังดีทั้งคู่ครับ
เอาละครับยกที่2เริ่มขึ้น เก๋ากับสดครับโรเบิร์ตนั้นเก๋าในขณะที่ดาวสยามนั้นสด
หล่อสวนหล่อโต้ครับยกขวามาโรเบิร์ตเองครับหมัดโอ้ยยิงหมัดซ้ายขวา
ตอนลุ่งๆนี่แกประเภท มีน็อกมีนับแล้วครับโรเบิร์ต ต้นนั้นคู่ต่อสู้ไม่ทันระวังนี่ร่วงมาหลายรายแล้วครับ
เอาละครับเข้าในแล้วครับตามสูตรครับ ทีมงานสั่งดาวแสบมาเจอศอกซ้าย
โอ้เบียดเข้ามาวางขวาโรเบิร์ตทิ้งด้วยซ้าย โอ้โหนี่ครับเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วเจอแข้งขวาสวนคนละดอกคนละทีครับ
เกี่ยวได้ครับโรเบิร์ตเกี่ยวมาโอ้โหแข้งซ้าย
โอ้ยเจอหมัดซ้ายเข้าไปแม่น้ำกระจายเลยครับดูครับ
แต่จะปัดล่างดาวสยามโยนเข่า ตบด้วยศอกซ้ายทีครับโรเบิร์ต เอาละครับแบบนี้
ดาวสยามพยายามจะล็อกในโอ้เสียบขวาและศอกขวา โรเบิร์ตไล่แขน
เล่นกันแบบนี้เกรงว่าจะมีไม่ใครก็ใครแหละครับที่โดนน็อก ซ้ายนี่ได้เสียครับ
โอ้โห ล็อกในแล้วตีเลยครับดาวสยาม ไม่สนแล้วครับรุ่นพี่
พยายามจะตบด้วยศอกซ้ายยิงหมัดซ้ายอีกแล้ว ดาวสยามหวดขวา
โอ้ย โรเบิร์ตปักหลักแรกเลยครับ
พยายามกดแขนมาครับดูครับ แข็งแรงจริงๆครับ
ดาวสยามนั้นพยายามเล่นวงในและเบียดเข้ามา มีเข่าขวาสลับโอ้ยเสียบซ้ายโรเบิร์ตนั้นเน็ตเข่านี่แสลงเลยครับ
โอ้ยเริ่มมีอาการเหมือนกันครับโรเบิร์ต
โอ้ ในอดีตแม้ว่าจะเป็นมวยหมัดหนักแต่พอเราเจอเข่าแล้วออกลูกแสลงอย่างนี้ตลอดครับ
นี่คือลูกแก้ลูกกันครับของ muaythai ครับ ยืนอยู่วงนอกเนี่ยอันตราย เริ่มช้าลงแล้วครับโรเบิร์ตดาวสยามเสียบขวา
โอ้
โอ้แล้วแทงซ้ายครับ
ต่อยถูกสูตรแล้วครับดาวสยามไม่ยอมอยู่วงนอก พยายามจะแทงขวาแล้วฟันศอกขวาแล้วเจอหมัดซ้ายโอ้ยศอกซ้ายมาแล้วครับโรเบิร์ตมีฮึดขึ้นมา
มาเล่งในช่วงปลายยกครับโอ้ยแล้วแทงซ้ายบิดมากระชากโอ้กลายเป็นทางด้านดาวสยามครับ ดาวสยาม จิกเดิน โอ้ย แม่โดนยังกดไม่ลงครับ
เอา โอ้ย พยายามจะเข้าเสียบ แล้วล็อกใน
โอ้เมื่อสักครู่นี้เต็มเต็มครับ
โรเบิร์ตพยายามจะเล่นเกมดาวสยามเบียดเข้ามาตบด้วยหมัดแล้วเสียบด้วยเข่า
แล้วจังหวะสุดท้ายครับ เป็นของดาวสยาม
โอ้โรเบิร์ตพยายามจะ นี่ครับทิ้งน้ำหมัดซ้ายโอ้หมดยกครับ
เรายังอยู่กับรายการมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายครับ ระหว่างสวนอาหารปีกไม้กับจอชัยวัฒน์ เดินทางมาถึงยกสุดท้ายของคู่มวยชิง2แต้มครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละครับ อย่าประมาทโรเบิร์ตนะครับโอ้โหนี่ครับแข้งขวาของดาวสยามแกเตะไม่เตะเปล่าครับเตะแล้วมีหมัดขวาสลับเหมือนกันครับ
ดูครับฮุกซ้าย โอ้ย กดไม่ลงครับและดูครับดอกนี้ครับ วิ่งมาสวนกับหมัดครับทางด้านดาวสยาม
โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนหน้าสะบัดเลยครับดูครับ แต่แรงไม่พอครับ
แรงเริ่มถดถอยครับ เพราะว่าดาวสยามนี่แกเตะนาบเข้าไปที่บริเวณต้นแขนซ้าย เอาเลยครับ ยกนี้ยกตัดสินครับ3นาทีสุดท้าย
ต้องบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเลยครับ หากเราฟิตซ้อมอย่างนี้นี่ เอาละครับ3 นาทีที่เหลือครับ ว่ากันต่อครับ โรเบิร์ตเบียดเข้ามาต่อยลำตัว
เน้นที่หมัดแล้วครับโรเบิร์ตครับตอนนี้ อาวุธอื่นเอาไว้ที่มุมหมัดอย่างเดียวกับหัวใจโอ้ยฮุกขวา พยายามจะเขี่ยขาหน้าครับดาวสยาม
โรเบิร์ตทิ้งหมัดซ้ายทิ้งหมัดซ้ายโอ้ยดาวสยามพยายามจะแย็บครับแล้วทีไว้โรเบิร์ตเบียดเข้ามา โอ้ยทิ้งด้วยหมัดซ้าย
โอ้ยเอาเลยครับ โดนครับแม่ ทางด้านดาวสยามยังทนจริงๆครับ
โอ้โห มันจริงๆครับ โรเบิร์ตก็ไม่ละความพยายามดูครับนี่ครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายทิ้งด้วยหมัดซ้ายทิ้งหมัดซ้ายอีกแล้วสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับดาวสยาม
โอ้ยใช้คำว่าโคตรมันเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ตอนนี้เสียงเชียร์ครับดังสนั่นเอาเลยครับโรเบิร์ตได้ใจวางแข้งซ้าย
พยายามจะเดินเข้าหาครับโรเบิร์ตเปิดเกมเข้าใส่ ดาวสยาม วางขวาโรเบิร์ตทิ้งด้วยหมัดซ้ายโอ้ยเสียบด้วยเข่าขวา
พยายามจะบิด แม่วงในครับ ไม่ได้ครับต้องเล่นของถนัดครับ โรเบิร์ตกับปั้นซ้าย
โรเบิร์ตเบียดโอ้ย ดูครับหมัดซ้ายของโรเบิร์ตนี่ครับทิ้งหมัดซ้ายอีกแล้วเจอแข้งขวาโรเบิร์ตเบียดเข้าหาทิ้งซ้าย
โดนแล้วอย่าออกอาการครับคุกที่ผมที่แบบนี้ เสียบซ้ายโอ้ยเอาแล้วครับ
โอ้ย เอาโอ้ยโรเบิร์ตดูครับต่อยได้มันจริงๆครับ
โอ้สันเดาครับท่านผู้ชมครับ ล็อกในดาวสยามมา
โอ้โหดูครับโรเบิร์ต
เริ่ม
ดาวสยามเบียดเข้ามา พยายามจะแก้คืนครับดาวสยาม
โรเบิร์ตนี่ครับต่อยซ้าย โอ้ยแม่ถากไปครับ
ดาวสยามเบียดเข้าหา โอ้โรเบิร์ตเร่งเครื่องไปเมื่อกี้นี่ออกอาการอ่อนแรงเองหรือเปล่าครับ
โอ้ย ที่ไม่ได้ยิ้มเลยครับนี่จะหมดแรงครับ
โอ้ย
เอาละครับในช่วงปลายยกครับท่านผู้ชมครับ
ดาวสยามเสียบขวา โรเบิร์ตต่างฝ่ายต่างดูครับโอ้ยแข้งขวาของดาวสยาม
โอ้เอาเลยครับแบบนี้ พยายามจะเปิดฉากครับ เต้นไม่ได้ครับ
ยับ โรเบิร์ตวางซ้ายโอ้ย
โอ้ย
เอาดาวสยามวางขวา คนละดอกคนละที โรเบิร์ตวางซ้ายอีกแล้วแล้วทีไว้ ดาวสยามขยับมาวางขวาไม่เข้าเป้าครับแม่โรเบิร์ตโอ้ยเดือดจริงๆครับ
โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชมครับสำหรับคู่นี้ครับ คู่ชิง2แต้ม
โอ้โห
สมศักดิ์ศรีครับ โอ้ ดูครับ เข่าขวา กำปั้นขวามาครับแม่แลกกับซ้ายครับ
นี่ครับขยับเข้าไปทิ้งด้วยหมัดซ้าย พยายามจะสวนเหมือนกันแต่เจอแข้งซ้ายของโรเบิร์ตครับ
ดูครับ นักชกวัย37 ปีครับวันนี้ โอ้แล้วศอกซ้ายโอ้มีโดนแล้ว เมาครับ
ออกการเป๋เหมือนกันครับดาวสยาม
เอาละครับวินาทีระทึกใจครับท่านผู้ชมครับ จะตีเสมอหรือว่า ทางด้านสวนอาหารปีกไม้จะคว้าชัยไป
คุณผู้ชมครับก็ไปฟังคำตัดสินนะครับมาลุ้นกันก่อนว่ามวยคู่นี้เนี่ยจะมีรางวัล Battle หรือ Super Battle
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Battle ปุ๋ยโฟร์แมน
Battle คนละ 5,000 บาท แล้วจากนี้ไปฟังคำตัดสินกันครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, and the winner is
มุมอะไร
Draw เสมอ
เสมอกันครับแบ่งแต้มกันไปครับโอ้โห เสมอกันในคู่สุดท้าย
เอาละครับแล้วตอนนี้ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณชัยวัฒน์สุขเดชะหัวหน้าค่ายจอชัยวัฒน์ขึ้นมาบนเวทีด้วยครับ
และขอเรียนเชิญคุณไพโรจน์หนองยาวนะครับหัวหน้าค่ายสวนอาหารปีกไม้ครับ
ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณอาศิระโตะเจริญสุขประธานบริษัท max muaythai จำกัดขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบรางวัลให้กับทั้งสองค่ายด้วยครับ
และโลเกียรติยศครับวันนี้ครับผลเสมอตรงนี้นะครับทำให้มุมแดงนะครับสวนอาหารปีกไม้เป็นแชมป์ไปครับในค่ำคืนวันนี้ครับ
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทขอเชิญคุณอาศิระโตะเจริญสุขเป็นผู้มอบด้วยครับ
ค่ายจอชัยวัฒน์นะครับรับไป 10,000 บาทครับ
และค่ายที่ชนะในวันนี้ครับจะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทขอเชิญคุณอาศิระโตะเจริญสุขเป็นผู้มอบให้ด้วยครับ
50,000 บาทครับสำหรับสวนอาหารปีกไม้ครับและเรียนเชิญคุณอศิลานะครับมอบโล่เกียรติยศ muaythai Battle ศึกค่ายชนค่ายครับให้กับหัวหน้าค่ายสวนอาหารปีกไม้ ขอเสียงปรบมือหน่อย คว้าแชมป์ไปครับ
คุณผู้ชมครับนี่เลยครับคือทั้งหมดทั้งมวลของความมันในสัปดาห์นี้กับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายนะครับตอนนี้ยังไม่จบนะครับสำหรับตอนนี้พักสักครู่เดียว คุณผู้ชมครับขึ้นชื่อว่ากีฬาก็มีแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับในสัปดาห์นี้ทำให้ค่ายสวนอาหารปีกไม้นะครับเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ของมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายด้วย 5-3 นั่นเองนะครับ
ก็เป็นสกอร์ที่เสมอกันในคู่สุดท้ายแบ่งไปสกอร์ละค่ายละ2แต้มนั่นเองนะครับนั่นคือบทสรุปของชัยชนะในค่ำคืนวันนี้ครับของค่ายสวนอาหารปีกไม้จากสระบุรีครับเป็นแชมป์สัปดาห์นี้ไปคุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงท้ายครับของการถ่ายทอดสดของเรานะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับยังไม่หมดเท่านี้เราจะส่งต่อให้กับผู้บรรยายนะครับติดตามไฮไลท์ของค่ำคืนวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งว่ามันเร้าใจขนาดไหนครับแต่วันนี้ครับจาก max มวยไทยเซเรีย pattaya ครับน้องกายและผมต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับมวยมันแบบนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรามาชมภาพไฮไลท์นะครับ นี่ครับ
นี่ คือคู่แรกครับเปิดหัวของศึกค่ายชนค่ายครับพยัคฆ์เมฆากับประเสริฐชัย
ประเสริฐชัยนั้นได้ลูกเก๋านะครับในขณะที่ทางฝั่งของพยัคฆ์เมฆานั้นได้สดแล้วดูครับจังหวะฟันศอกซ้ายนี่เฉี่ยวไปนิดเดียวเลยครับ
แล้วดูครับ พยายามจะแทงซ้ายประเสริฐชัยแกมีหมัดแบบนี้ครับต่อยอ้อมกาดครับ พยายามจะ
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับประเสริฐชัย
ล้วงลำตัวครับแต่ดูครับรูปร่างค่อนข้างจะเสียเปรียบครับในวัย36 ปีแต่วงในครับ โอ้พยายามจะสู้ตลอดครับโต้ทุกลูกครับนี่ครับกำปั้นขวา
โอ้โหเล่นงานเอารุ่นน้องนี่น่าสะบัดไปเลยครับแต่เอาไม่ลงครับกดไม่อยู่ครับ
พยายามจะเดินเคาะครับแต่ ดูครับวงในค่อนข้างจะเป็นรองครับ รูปร่างเสียเปรียบครับคีบแล้วแทง
พยัคฆ์เมฆาพอได้จังหวะนี่แกเบียดเลยครับอาศัยความสูงความยาวแล้วนี่ครับกดมากระซวกด้วยเข่าขวา แล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยครับ
หักพวงมาลัยครับลูกนี้ โอ้โหแล้วตบด้วยศอกซ้าย ค่อนข้างที่จะ ทำผลงานได้ดีครับพยัคฆ์เมฆา ส่วนคู่ที่2ครับ อนันตศักดิ์สวนอาหารปีกไม้กับปูซางเล็กจอชัยวัฒน์ครับ
โอ้แล้วดูจังหวะจุดที่เกิดเหตุครับ อนันตศักดิ์นั้นแก ได้ความเร็วครับแล้วก็ความคล่องบาทาลูกพักไปหนึ่งทีรุ่นพี่ ดูครับถีบหน้ารุ่นพี่เลยครับอนันตศักดิ์
หยามกันครับแบบนี้รุ่นพี่ดูครับแต่จังหวะนี้ครับ ถูกต้อนไปที่มุมแดงครับและล้วงลำตัวโดนลำตัวและจักรจี้ครับโอ้โหไม่ไหวครับ
โอ้โห โดนหน้านั้นไม่เป็นไรครับแต่พอโดนลำตัวแล้วโอ้โหออกอาการให้เห็นเลยครับ
โอ้โหแล้วดูแกต่อยครับ เข้าไปที่บริเวณชายโครงครับไม่ไหวครับแต้มที่2ตกอยู่ที่สวนอาหารปีกไม้เช่นเดิม
นำไปแล้ว 2-0 ก็มาถึงคู่ที่ 3 ชาญชัยสนานปีไม้กับสึนามิจอชัยวัฒน์ครับ
ดูครับสึนามิมุมน้ำเงินครับ พยายามจะเดินถึงแม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบครับ แต่วันนี้ใช้ความเก่ากระดูกประสบการณ์ครับเดินขู่รุ่นน้องแทงซ้าย
นี่คือดาวดังในอดีตนะครับ สึนามิ และพยายามจะเบียดดูครับพยายามจะบาทาลูกพักครับ ขู่รุ่นน้องไปเรื่อยครับ ชาญชัยก็พยายามจะโต้ด้วยแข้ง
พยายามจะเดินเสียบซ้ายโอ้ยแล้วดูครับดอกนี้ เน้นที่วงในครับ จังหวะคีบแลกกันทีต่อทีครับ
จังหวะเสียบดูครับแกเสียบเนื้อเน้นๆเลยครับโอ้ยกดลงมาแล้วก็ทุ้งด้วยเข่าขวา
แล้วนี่ครับจังหวะบินตีโอ้โหแกโหนแล้ว บินตีเสียบเข้าใส่ครับ
หลักเหลี่ยม ความเก่านั้นอยู่ที่แกครับแล้วจังหวะนี่ครับ กดลงมาแล้วก็สู้ครับ โอ้โหเนื้อเน้นๆเลยครับลูดลงก็ไปกองกับพื้นเวที
โอ้โหต้องบอกว่าปิดฉากครับ
สุดทนเลยครับ
ทำให้จอชัยวัฒน์กลับมาตีไข่แตก2-1 แต้มครับ
ลูดลงตามเข่าเลยครับ
โอ้ไม่ไหวครับทางด้านชาญชัย
มาถึงคู่ของ พงเทพสนามปีกไม้กับเตยเพชรจอชัยวัฒน์ครับ
ดูครับรูปร่างสูงยาวกว่าครับ ออกมาแลกเปิดฉากสาวหมัดสาวแข้งใส่กันครับแต่ อาศัยความใหญ่ครับทางด้านพงเทพดูครับแกแทงแบบนี้ครับ
พงเทพนั้นสูงยาวเข่าดีเข่าแหลมแทงเจ็บครับ พยายามไล่แขนแล้วโอ้โหดูครับกดลงมาแล้วก็ทุ้งด้วยเข่าขวาถอยมาแล้วเสียบด้วยซ้ายครับ
แล้วงัดดูครับ หลอกสลับจะแทงซ้ายครับแต่ยกขวายัดเข้าไปครับ
โอ้โหโดนเข้าไปตรงซี่โครงซี่สุดท้ายพอดีครับ
ไม่ไหวครับ
สุดทนเลยครับเตยเพชร
ยกซ้ายมาก่อนครับขวาตาม ตั้งตัวตั้งหลักไม่ทันครับ
โอ้โหดอกเดียวเลยครับเสียบทะลุหัวใจเลยโอ้โห
เห็นแล้วเสียวไส้ครับท่านผู้ชม ทำแต้มทิ้งห่างไป3-1ครับสำหรับคู่นี้
เป็นงานยากของ ค่ายจอชัยวัฒน์จากนครราชสีมาเลยครับ เวกนำรายการครับดาวสยามสวนอาหารปีกไม้พกความสดขึ้นเวทีเจอกับโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์หรือว่าโรเบิร์ตสิงห์นครหลวงจอมเก่านะครับ
และนี่ ต้องบอกว่าพลังกำปั้นไว้ใจได้อยู่ครับถึงแม้ว่าวัยจะร่วงเข้าสู่เลข37ครับ
โอ้37ยังแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับโรเบิร์ตตู้ก็พยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย ดาวสยามก็สู้เหลือเกินครับ
โอ้โห
นี่ครับ
จังหวะล้วงลำตัวครับมีล่างสลับบนทางด้านดาวสยามพยายามจะมีลูกไม้อย่างฮิรันม้วนแผ่นดินครับมาใช้
แล้วนี่ครับแข้งขวาพยายามจะหยุด รุ่นพี่ให้ได้ครับแต่โรเบิร์ตนั้น ทนเหลือเกินครับ
ต้องบอกว่า3ยกนั้นไม่มียกไหนเหมือนกันเลยครับ
โอ้โห
ยกนี้ของคุณยกหน้าของผมครับคู่นี้
โดนแล้วสุดโดนแล้วออกอาการให้เห็นเลยครับดูครับ
ถือว่าเป็นมวยถูกคู่แล้วก็สมกับที่เป็นคู่ชิง2แต้มครับ
แลกกันสนุกเหลือเกินครับนี่คือรายการ The Battle ประจำวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคมครับวันนี้ ผมปฐมพงษ์ผลอาลี
ครับผมสุภชินยมบำรุงครับ
และก็ทีมงานบริษัท max muaythai จำกัดครับขอได้รับความขอบคุณจากช่อง 8 ครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มวยไทย Battle